สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับแป้งอีกแล้วกับช่อง happiness.p นะคะ วันนี้เสียงก็อาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยสบาย แต่ว่าอยากมาอัดคลิปเล่นกับทุกๆคนนะคะ ก็หัวข้อในวันนี้เนาะคือสิ่งที่เราควรรู้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กองไพ่มีทั้งหมดสี่กองนะคะ เลือกกองที่ลิงก์ที่สุด เลือกกองที่ถูกใจมากที่สุด พร้อมแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณกันก่อนว่า กองนี้ใช่คำทำนายของคุณไหมนะคะ Aquarius ค่ะกุม แล้วก็ Leo นะคะ สิงห์ Scorpio นะคะ พิจิก กุม สิงห์ แล้วก็พิจิกนะคะ มาดูคำใบ้ที่พอจะเห็นจาก ราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรด้วย passion แล้วก็เหมือนคิดเร็วทำเร็ว คือคิดแล้วต้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้มีแบบว่า plan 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 ไว้แล้วค่อยลงมือทำก็คือจะคิดแล้วก็ทำเลยอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะ ภายนอกคนอาจจะมองว่าคุณดู friendly เข้าถึงง่าย แต่จริงๆแล้วอ่ะพอรู้จักของคุณจริงๆอ่ะคุณจะมีโลกอีกใบหนึ่งที่แบบไม่ได้ให้ใครเข้าถึงง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ชอบความโดดเด่นนะ เป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง แต่ว่าพออยู่หน้างานของคุณหรือว่าเป็นในชีวิตประจำวันคุณค่อนข้างที่จะชอบการเป็นที่สนใจเป็นจุดสนใจ แต่ว่าไม่ได้อยากให้ใครก้าวข้ามเส้นคุณอ่ะ อืม ประมาณนั้น มาดูกันว่าสิ่งที่คุณควรรู้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คือเรื่องของอะไร Dating นะคะ ขอดูหน่อยสิ Travel นะ อะไรอีกขออีกใบหนึ่ง อืม โอเค บางคนนะคะอาจจะฟรีซความรักไปนานมากๆ คืออาจจะไม่ได้แบบมีเดทกับใคร มานานพอสมควร หรือว่าอาจจะไม่ได้มีความรักมานานพอสมควรอาจจะปิดใจมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักทีเนี้ยความรักกำลังจะมาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันได้เจอกันจากโลกออนไลน์ หรือว่า เจอกันจากการที่คุณไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วได้เจอเขาหรือเขามาเที่ยวแล้วได้เจอคุณประมาณนี้ อืม ใช่ คุณจะได้ไปเดทกับใครบางคน นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ แต่ทีนี้พลังงานคุณอะถามว่าคุณเออโอเคที่จะไปเดทกับเขาไหม ตามไพ่แป้งก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ปิดใจอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้ รู้สึกว่ามัน เหมือน มันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้องอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเหมือนการที่แบบไปเดทก็คือไปทำความรู้จักอะไรอย่างงี้มากกว่าประมาณนี้ไปสร้าง connection อะไรอย่างนี้ มา ขอดูลักษณะคนที่คุณจะได้ไปเดทกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์ เห็นไพ่ไหม อืม เออ คนที่คุณจะได้ไปเดทด้วยอ่ะ รู้สึกว่าอาจจะไปเดทกับเขา เพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างก็เลยแบบ อ่ะ โอเค ถ้ามันมีผลประโยชน์ต่อเรื่องงาน ถ้ามันแบบ สร้าง connection ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองไปกับเขาดู แต่ว่า แป้งรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากรู้จักอะไรคนคนนี้ขนาดนั้น คือรู้แค่ว่าโอเคเขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดี ดูมีตังฐานะดีดูครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนที่ครบนะ ทั้งหน้าตาทั้งทุกอย่างตามสเปคคุณเลย แต่คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะรู้จักใครขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ถ้ามันจะต้องทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย คุณก็โอเคไปได้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของงานประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ตรงไม่ตรงไงก็ฝากมาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปแป้งหน่อยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สองนะคะ มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณก่อน ว่าอยู่ลัคนาราศีดาวจันทร์อะไร ลีโอนะคะ สิงห์ ทอรัสนะคะพฤษภ อะไรอีกขออีกใบหนึ่ง Cancer นะคะกรกฎ สิงห์พฤษภแล้วก็กรกฎนะคะ มาดูคำใบ้ที่เกี่ยวกับตัวคุณกันว่า ใช่กองของคุณไหมวันนี้เป็นคำทำนายของคุณหรือเปล่านะคะแป้งก็จะมาไอ้เกี่ยวกับลักษณะของตัวคุณคร่าวๆนะคะ เอ่อคุณเป็นคนที่ชอบความโดดเด่น แล้วก็แต่งตัวเป็นมี taste ชอบแต่งตัวที่แบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่เรียบหรูดูแพง หรือถ้าวันไหนที่จะแบบสีสันก็คือจะเป็นสีนั้นไปทั้งวันเลย เช่น วันนี้อยากใส่สีเขียวก็จะแบบเขียวตั้งแต่หัวจะหลดเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นประมาณนั้น จะเป็นโทนเดียวกันเลย เป็นคนที่ อืม บทจะขี้เกียจก็คือแบบนอนแต่อยู่แต่บ้านเลยติดแต่บ้านอะไรเงี้ยใครชวนไปไหนก็จะไม่ไปถ้าวันนั้นคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปหรือว่าอยากอยู่แต่บ้านคุณก็จะแบบไม่ฉันไม่ไปต่อให้เป็นที่ที่แบบว่าคุณชอบไปมากๆแต่วันนั้นคุณไม่มีมูดหรือไม่มีอารมณ์ที่จะไปคุณก็จะแบบฟรีซตัวเองไว้ในห้องนอนแล้วก็แบบนอนดูซีรีส์ทั้งวันอะไรเงี้ยอืมเป็นคนเซนซิทีฟมากๆมากถึงมากที่สุดเป็นคนที่ให้ใจคนแบบถ้าคุณให้ใจอ่ะคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยให้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกหักหลังถูกเอาเปรียบหรือว่าถูกทรยศอ่ะคุณก็จะแบบไม่ได้แก้แค้นเขานะแต่ว่ามันจะเป็นการที่ตัดคนคนนี้ออกไปเลยอืมคุณจะไม่ได้แบบแก้แค้นกันไปมาไม่ใช่คุณอืมรักคนรักคนยากแต่ถ้ารักแล้วก็คือทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์อะประมาณนี้นะคะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณควรรู้ในเดือนกุมภาพันธ์คือเรื่องอะไรเอ่ยอืมอือฮึโอเคโอเคมีใครบางคนที่อ่ะอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้แม่ขอเปิดเพิ่มเติมหน่อยใบนี้อ่ะนี่ในเรื่องของความสัมพันธ์คนกองที่สองเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคือเหมือนคนที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์อะจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบโซเมทของคุณหรือว่าเป็นคนที่แบบเออมันใช่มากๆแล้วคุณรู้สึกว่าอยากได้เขาเลยอยากคอมมิตกับเขาเลยแต่ทีเนี้ยมันเหมือนเขาเป็นคนที่คุณไม่สามารถควบคุมได้อะอืมใช่นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้มันจะมีความรู้สึกแบบดึงดูดกับคนนี้มากๆอยากได้มากๆคืออยากได้คนนี้เลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นเพราะว่าเขาดูแบบครบทั้งงานทั้งหน้าตาฐานะทุกอย่างนิสัยไลฟ์สไตล์การพูดคุยคือมันแบบมัน match กันไปหมดเลยกับคนคนนี้อ่ะมาดูกันหน่อยถ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนกองที่สองอืมอยากให้ไปเช็คนิดนึงว่าเขาอะไม่ได้มีคู่อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเขามีคู่อยู่แล้วแนะนำให้แบบ ตัดตกตั้งแต่ต้นลมเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะพอเราเข้าไปในความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่งลิ่งลุงลังอะไรก็ไม่รู้อะอืม ถ้าเขามีคู่อยู่แล้วนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าเขาไม่ได้มีพันธะกับใคร คือเป็นคนโสดสนิทเลยอะไรเงี้ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ commitment กับเขา แต่ทีเนี้ยต้องไม่รีบหรือว่ารุกจนเกินไป เพราะว่าคนคนนี้เขาชอบอะไรที่สม่ำเสมอ แล้วก็ชอบอะไรที่แบบ ดูมั่นคง แต่ไม่ได้เข้าถึงแบบ เยอะอะไรขนาดนั้นอะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เขาจะชอบ feel นั้นมากกว่า แต่ถ้าเราบุกมาหาเขาเลยอะ อันนี้ไม่ work ใช่ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองที่สอง ก็ตรงไม่ตรงไงฝากกลับมารีวิวบอกแป้งหน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่สามนะคะ ขอดูลัคนาราศี ดาวจันทร์ของคุณก่อนละกัน Virgo นะคะกัน Capricorn นะคะ มังกร แล้วก็ Aries นะคะ เมษเนาะ กันมังกร แล้วก็เมษมาดูคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคะว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณไหมกองนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ อืม คนกองนี้มีความอดทนหนักแน่น มาก มากมาก อย่าให้โมโห น่ากลัว คือคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงก็จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความอดทนนั้นมันหมดลง หรือว่า มันถึงขีดของคุณ มันแบบไปแตะขีดของคุณอะคุณจะระเบิดตู้มแล้วน่ากลัวมาก จากปกติที่เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเถียงใครอะโอเค จะพูดอะไรก็พูดแล้วแต่อะไรเงี้ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาสะกิดคุณปุ๊บอะ แล้วมันไปแตะจุดที่แบบว่าต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะระเบิดทันทีแล้วมันจะกลายเป็นอีกคนนึงเลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณระเบิดปุ๊บ ความสัมพันธ์นั้นกับคนคนนั้นมันไม่สามารถที่จะกลับมา เป็นเหมือนเดิมได้ เช่น ไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้แล้ว เพราะว่า คำพูดหรือทุกอย่าง action ของคุณมันค่อนข้างรุนแรงมากๆ อือหือ ดังนั้นก็เลย อืม อย่าทำให้คุณโกรธจะดีกว่า ใช่ แล้วคุณก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าคุณจะเสียคนคนนั้นไป เพราะว่า เขาไม่ให้เกียรติคุณหรือว่าเขาอะต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบ คือมันยากมากนะที่จะทำให้คุณโกรธถึงขั้นระเบิดตัวเองได้อะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นทำให้คุณระเบิดตัวเองใส่เขาได้ คือเขาต้องไปพิจารณาตัวเองด่วนๆว่าแบบเขาเป็น <laughs> คือเขาคือที่สุดอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณก็คงไม่ระเบิดใส่เขาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ที่รู้สึกได้ เป็นคนมี taste นะกองนี้แล้วก็แต่งตัวดี ชอบความหรูหราอลังการ โอเค มาดูว่าสิ่งที่คุณควรรู้ในเดือนกุมภาพันธ์คือเรื่องอะไรคะ Beauty Queen Young female Wallflower เหรอ อืม โอเค สิ่งที่คุณควรรู้ก็คือว่าสภาวะอารมณ์ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะสวิงมากๆ เหมือนพอคุณอยู่กับคนอื่นคุณก็จะร่าเริงสดใส แต่พอคุณอยู่กับตัวเองอะกลายเป็นว่ามัน drop ลง เหมือนเราเอา energy ไปใช้นอกบ้านหมดแล้ว พอเรากลับมาอยู่กับตัวเองอะกลายเป็นว่าเราเหมือนแบบ อยากอยู่คนเดียว อยู่ดีก็ดิ่ง อยู่ดีก็เศร้า อยู่ดีก็ down ซึ่งมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณ แต่ทีเนี้ย มันเกิดความรู้สึกนี้ขึ้น ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเหมือนกัน คุณก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ อยู่ๆก็รู้สึกแปลกแยกกับคนอื่น อยู่ๆก็รู้สึกว่าฉันไม่เข้ากับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีคำถามในหัวคุณเยอะมากๆเลยอะ อืม เกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณแบบอยู่ในใจจริงๆว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ฉันก็เป็นที่โดดเด่นทุกคนก็ชอบฉัน ฉันก็ดูดีหน้าตาดี การงานดีทุกอย่างดีหมด แต่ทำไมฉันไม่มีความสุข ประมาณนี้ อือฮึ ไหนไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่ม ให้กับคนกองที่สาม คุณ คุณทำเพื่อคนอื่นเยอะเกินไป คุณแบบ นึกถึงคนอื่นตลอดเวลา คุณแคร์ทุกสายตาที่มองมาที่คุณ มันก็เลยทำให้ คุณเอาความสุขที่แทนที่จะให้ตัวเอง หรือว่าพลังงานที่แทนที่จะแบบมอบให้ตัวเอง คุณเอาไปให้คนอื่นหมดเลย มันก็เลยทำให้ความสุขที่คุณมีมัน drop ลง แล้วมันไม่เพียงพอที่จะ เติมให้กับตัวเองอะ ก็เลยทำให้คุณเกิดสภาวะตรงนี้เกิดขึ้น รู้สึกว่าฉัน เหนื่อย อยากอยู่คนเดียว เศร้าๆ เหงาๆ เหมือนเข้ากับใครไม่ได้ ไม่มีความสุข มันดิ่งไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณเอาความรู้สึก ความหวังดี ความ energy บวกๆ เอาไปให้คนอื่นหมดเลย แล้วก็คาดหวัง feedback ที่จะกลับมาว่าแบบเราให้คนนี้ไปร้อย แล้วก็หวังว่าเขาจะให้กลับมาร้อย แต่ทีนี้พอเขาไม่ได้ให้เรากลับมาร้อยอ่ะ เราก็เหมือนผิดหวัง อ่า ก็เลยยิ่งทำให้คุณอ่ะ มีแต่ energy ลบๆอยู่กับตัวเอง ประมาณนี้ มาดูคำแนะนำเพิ่มละกันให้คนกองที่สามว่าคุณควรจะ manage ยังไง กับความรู้สึกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไพ่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีขนาดนั้น ทำไมถึงแนะนำแบบนี้ บางทีการที่เราเป็นคนดีพร้อม support ช่วยเหลือทุกคนน่ะ โอเค มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันก็ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือว่าอาจจะต้อง เจียดเวลาตัวเองแทนที่จะได้อยู่ happy กับตัวเอง กลายเป็นว่าเราต้องไปทำเพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เลยแบบแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีทุกสถานการณ์ หรือพร้อมช่วยเหลือทุกคนทุกสถานการณ์ ให้เขาช่วยเหลือตัวเองบ้าง แล้วเราก็ควรมีเวลาของตัวเองบ้าง อย่างเช่น มันเป็นเวลาเลิกงานแล้วที่เราจะได้กลับไปพักผ่อนที่บ้าน แต่กลายเป็นว่าเราจะต้องอยู่เคลียร์งานเป็นเพื่อนเขาหรืออยู่เฝ้าเป็นเพื่อนเขาเพราะเขาทำงานไม่เสร็จอะไรเงี้ยทุกคน คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราควรจะเสียสละอะไรขนาดนั้น ก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านจะดีกว่าประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเรานะ สำหรับวันนี้นะคะก็ จบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับคนกองที่สามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปตรงไม่ตรงยังไงฝากรีวิวบอกแป้งด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคนกองสุดท้ายหรือคนกองที่สี่นะคะ มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณกันก่อน Sagittarius นะคะ ธนู Virgo นะคะกัน แล้วก็ Gemini นะคะ เมถุน ธนูกันแล้วก็เมถุน มาดูคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณว่า คุณเป็นคนลักษณะนิสัยประมาณไหนคำทำนายนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ เลือกถุงกองไหมอะไรประมาณนี้มาลองฟังกัน เด่นๆ คือคุณเป็นคนสองบุคลิก มีความธาตุดินและธาตุไฟในตัวเองธาตุลมมีนิดหน่อยธาตุลมนี่จะเป็นในเรื่องของความรู้สึก อ่ะ ถ้าคุณรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความรู้สึกของคน เอยของคุณน่ะ จะเหมือนคนราศีมิถุนนะ อืม อย่างเช่น ความรู้สึกที่เหมือนราศีมิถุนหมายความว่ายังไงใช่ไหมคะ อารมณ์ของคุณจะกลับไปกลับมาเหมือนคนสองบุคลิก เดี๋ยวดี เดี๋ยวก็นิ่ง เดี๋ยวก็อารมณ์ดี เดี๋ยวก็นิ่งๆเฉยๆอะไรเงี้ย มันแล้วแต่วันเลยอะบุคลิกคุณจะไม่เหมือนกันสักวัน อืม บางทีก็ดู ร่าเริงสดใสเล่น energy เยอะมากวันนี้อะไรเงี้ย อีกวันหนึ่งรู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ อ่านหนังสือคนเดียวในห้องสมุด ไม่อยากสุงสิงกับใคร อะไรประมาณนี้ คนจะค่อนข้างเดาคุณออกยากว่าคุณอะ เอ๊ะ สรุปคุณเป็นคนมี energy เยอะ หรือว่าคุณเป็นคนชอบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ที่พอจะบอกได้ มา สิ่งที่คุณควรรู้ในเดือนกุมภาพันธ์คือเรื่องอะไรคะ Twin Flame Ice King Work อืม มีงานบางอย่างที่ อาจจะค่อนข้างท้าทายกับตัวคุณมากๆ มันอาจจะขัดกับบุคลิกคุณสุดๆไปเลย เช่น คุณอาจจะเป็นคน introvert มากๆ ชอบทำงานคนเดียว ชอบทำงานที่ใช้เวลากับตัวเอง ไม่ชอบมานั่งพูดหน้ากล้อง แต่ชอบทำงานแบบเป็นเบื้องหลังอะไรเงี้ย มากกว่า เพราะคุณไม่ถนัดในการที่จะอยู่หน้ากล้อง ไม่ถนัดในการที่จะสื่อสารกับคนอะไรเงี้ย ขอเป็นเบื้องหลัง ขอแบบทำงานเป็น backup ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันจะมีโอกาสในเรื่องของงานบางอย่างที่ มันจะเข้ามาแล้วแบบทลายความเป็นตัวคุณอะ คือคุณจะได้ใช้ศักยภาพในด้านที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน เช่นคุณไม่ชอบการพูดหน้ากล้อง เดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีงานที่เกี่ยวกับการพูดหน้ากล้อง หรือว่าการไลฟ์อะไรเงี้ยมาให้คุณทำ ประมาณนี้ อือหือ เป็นในเรื่องของงานนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้ มาไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับคนกองที่สี่ อ่า เห็นไหม เป็นเรื่องงานจริงๆด้วย ไพ่บอกว่า จริงๆคุณ คุณเลือกปฏิเสธได้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะทำงานนี้ หรือรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะทำงานนี้สามารถปฏิเสธได้ แต่ทีนี้มันเป็นโอกาสที่ครั้งหนึ่งเราจะได้ก้าวข้าม safe zone ของตัวเองอะ อันนี้คือคุณเลือกได้นะ แต่ไพ่อะบอกเฉยๆว่า คนเรามีโอกาสเกิดมาครั้งเดียว ดังนั้นน่ะ เราอะอยากใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ให้มันเต็มที่ อะไรที่ไม่เคยทำก็อยากให้ลองทำเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ทำได้หรือทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากให้ตั้งกำแพงไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแป้งงานนี้คือไม่ได้จริงๆอะมัน มันขัดกับความเป็นตัวเรา แล้วมันก็ รู้สึกว่าไม่มั่นใจสุดๆ ถ้ารับงานนี้มากลัวทำได้ไม่ดี กลัวแพนิคทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปฏิเสธได้ แล้วก็มันจะมีงานถัดไปที่จะเข้ามาใน ในเดือนต่อไปอ่ะ มองว่าเป็นเมษาเลยอ่ะ อืม ก็จะมีงานเข้ามา แต่ทีเนี้ย งานที่จะเข้ามาในเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างคะ งานที่จะเข้ามาในเดือนเมษา มันเป็นงานที่โอเคแหละ คุณก็ ทำได้ หรือว่าคุณก็แบบมี skill ด้านนี้ แต่ทีเนี้ยคุณจะรู้สึก fail แล้วก็แอบเสียใจว่า อืม ถ้าเราลองทำงานที่มันเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ อาจจะได้ skill อะไรเพิ่ม หรือว่าอาจจะได้ท้าทายตัวเองเพิ่มอะไรเงี้ย แอบเสียใจแอบ fail ตรงนั้น มันจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้ โอเค สำหรับคนกองสุดท้ายนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ตรงไม่ตรงยังไงฝากพิมพ์รีวิวในคอมเมนต์บอกแป้งหน่อยนะคะ แป้งจะได้เอาไปพัฒนาต่อ โอเค ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง happiness.p ด้วยนะคะ วันนี้ไปละ ปิ้ว เจอกัน บาย